โฆษณาเด้งมันก็จะดีหน่อยจะได้ตังค์ คนโคตรเยอะเลย ลุยครับผม ตรงนี้ขึ้นได้ด้วยเหรอ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยมันเหลืออีกหนึ่งคนนี่ โห หมดแล้วหมดแล้วอันนี้หมดจริง กระสุน UMP หมดเฉยๆนะ วันนี้ขอ56คิวนะครับน้องคิม <laughs> ได้เลยครับผม แต่แบบทำลายสถิติแล้วเอาอีกใช่ไหม มันยังไม่พอ LP 90นะ หายไปนานเลยมันไม่แจ้งเตือน อ๋อผมไม่ได้ stream ครับเป็นเดือนเลย2 เดือนเลย ไม่ได้ stream นานมาก ไม่น่ามีคนมาแล้ว แอคหน่อยละกัน แบบนี้ใครจะเล่นด้วย คนเก่งๆเยอะแยะนะถ้าแรงสูงอันนี้ผมเล่นแรงไม่สูงครับมันก็เลยดูเหมือนเล่นง่าย ถ้าเป็นแรงแบบแรงสูงผมก็สู้ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเรามีคนเดียว ยังแบบไม่ได้เก่งขนาดนั้น <laughs> ถ้าเล่นแบบว่าแรงสูงได้แล้วแบบเล่นพิ้วๆโหดๆอันนั้นน่ะเก่งจริงแต่ผมยังไม่ถึงขั้นนั้นไง อันนี้ยังแบบพอ ไปวัดไปวาได้ ไปดีกว่าเดี๋ยวคนหมดก่อน หารถ อุ้ยวันนี้ในยูคนเริ่มมาดูกันเยอะนะ อยากให้เหมือนเมื่อก่อนนะที่แบบว่า stream ในยูแล้วแบบ คนดูขึ้นหลักพันสองพันอะไรเงี้ย อันนี้น่าจะเป็นไปไม่ได้อะ ช่วงนั้นกำลังบูม ยูกำลังแบบเริ่มมีคนรู้จัก สวัสดีทุกคนนะครับฝากเคาใจหน่อยนะครับผม6ปรับ3กับ3ปกติชอบ6ปรับ3มากกว่ามันคมใช่ครับมันง่ายกว่า แต่ความรู้สึกส่วนตัวผมนะมันเหมือนกันแหละแต่แค่เป้ามันต่างกันเฉยๆชอบเป้า6มากกว่าเพราะเป้ามันเล็ก มันเห็นคนได้ชัดกว่า เป้า3มันจะแบบ ใหญ่ๆหน่อยอ่ะ มันก็บังคนมิด เหมือน holo กับ red dot แหละ red dot ก็จุดนิดเดียวมันเห็นคนชัดกว่า holo ก็มันจะบังคนหน่อยอะไรประมาณนั้นเหมือนกัน ไปไหนดีเราอันนั้นโอเค ไปดูอีเวนต์นู้นแล้วกัน เฮ้ยเสือไม่หลบให้เอ้าติดบั๊กเรียบร้อย <laughs> มันบั๊กบ่อยนะเป็นไรไม่รู้ เจอทุกวันเลยเจอบั๊กอะเมื่อวานก็เจอวันนี้ก็เจอ พรุ่งนี้อาจจะเจออีก สวัสดีคุณสุนิสาครับมานานหรือยังเพิ่งมาเกมแรกครับผม เอ้ยเกม2เจอคนเจอคนเจอคน ไม่เห็นตัวชัดๆอะ อุ้ยทำไมดึงเป้าไม่ไปอ่ะเฮ้ยอะไรเนี่ย ดึงเป้าไม่ไปเมื่อกี้แบบมันเป้าอยู่กับที่เลยอะ ทั้งที่คนอยู่แอบหลังต้นไม้เฉียวนิดเดียวเอง เฮ้ย เนี่ยเห็นไหม แปลว่าผมโดนลัดคิวปะเนี่ยใช่ไหม ไอ้คนนั้นเฮ้ย เบื่อเสือว่า เบื่อเสือว่า เสือเดินแปลกมาก ขับรถดีกว่ามั้งเนี่ย เสือเดินติดนู่นติดนี่ติดนั่น ไม่เหมือนม้าเลยไม่ผิวเหมือนม้าเลยม้ายังผิวกว่าเยอะเลย สวัสดีคุณปัญญาแสงครับไปไหนแล้วน่า ลาดคิวแล้วก็ไปเลย ใช่ไหม ดูทรงแล้ววนซ้ายชัวร์ ไม่ก็ไปเสาชุบอะ เสาชุบอยู่นี่ หยุดช้าด้วยนะ ฮายสวัสดีคุณโคแมนครับโคแมน ไม่อยู่แฮะ เนี่ยเข้าอีเวนต์อะ อัศวิน เกมนี้ตีไทยเยอะอยู่นะ เอาบักกี้ดีกว่า เฮ้ย บนเขาเหรอ อ๋อเจอแล้ว คุมปืนไม่อยู่วะเนี่ย ถ้าจะชาร์จเลยอาจจะสู้ยาก นี่ผมเจอตัวแล้ว เจอแล้ว เจ็บอยู่นะ คุมปืนยากมากเลยวันนี้ เฮ้ย เรียบร้อยรถ ยางแตก อันนี้โดนยิงขาเนี่ยเกาะไม่ลดเลย หนักอะไร ต้องขึ้นข้างบนเนิน อุ้ยใครวะเนี่ย อย่าตามมา ถ้าตามมาก็มาในบ้านนี้มา ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว อัศวินรัตติกาล อุ้ยไฟไหม้ ไฟไหม้ไฟไหม้ มันมีตัวไกลไอตัวนั้นน่ะอยู่ไหนน่ะไปนู่นแล้วมั้ง อุ้ยตกใจ ขอความไวหน่อยครับเข้าไปคลิปล่าสุดนะครับ คลิป55คิวอะไปดูได้เลยตรงคอมเมนต์ ผมยังไม่ได้ พิมพ์ไว้ในเครื่องอะ เขาแบบไม่เดินชิดบ้านด้วยนะ จอดใต้เนินแล้วก็เดินมา ไปดีกว่า สวัสดีคุณเก่งด้วยนะครับผมสวัสดีครับผมอ๋อคุณที สวัสดีครับคุณเบบี้เบส คิมแวะไปดู อ๋อพี่ปาล์มแก stream อยู่ใช่ไหม ไปเอาเกาะใหม่แป๊บ เฮ้ยมีรถมามีรถมา ตรงนี้ก็มีรถจอดแฮะ อันนะฮะแบบนี้ก็ แหลมเลย นอนตั้งป้อมเลย มัน ผมอุตส่าห์ตั้งป้อมมาจะยิง เฮ้ย <laughs> อันนี้คือเรากะถูกจังหวะมากอะ สวัสดีจ้า มาหาแล้วจ้า เห็นแล้ว มาหาแล้วจ้า ชมครั้งแรกเก่งจริงครับแมว14ฝากติดตามด้วยนะครับ โอ้ขอบคุณหัวใจส้มครับคุณโกแก่มันทุกเม็ด ว้า แตกเลยอ่ะ ตาเอ๋ เหลือสอง อยากขี่ช้างเลยอะ เอาไปซื้อเกาะใหม่ก่อนแล้วกัน ชึบ ชึบ ไปขี่ช้างดีไหมเนี่ย ช้างอยู่นู่น ไม่ดีครับพี่ชายโอ้งั้นก็ไม่ดีเหมือนกันครับ <laughs> อะไรครับเนี่ย เฮ้ยผมเจอละ เจอเหยื่อแล้ว ไปไหนแล้ว ว่า หล่ำๆไหมเนี่ยเกมเนี้ย ไก่จะมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว แบบนี้ต้องวัดคมหน่อยพี่ โอ้โห เอาอีกเปล่า <laughs> ไม่กล้าสู้แล้วมั้งเนี่ย ยังจะวัดอีกนะ
Victory belongs to us.